วันนี้เราจะมาเดินอะไรแบบ
เขาวงกตเขาเขาวงกตท้าทายท้าทายมากครับ
เขาวงกต อ่าเราจะหาทางออกได้ไหม เขาวงกตนะคะ อยู่ที่เขาใหญ่ คนละแก้วค่ะ ไหนแบมกาแฟ ถ้าหลงทำยังไง
เดินออกจากพุ่มไม้ดิ
นี่นะคะ เรากำลังเดินเข้ามาแล้วค่ะ นี่ค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวแหละ
ต้นไหน
เราจะออกจากเขาวงกตได้ไหมเออ คนเดินนำหน้านะคะ
ยอดอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอุ้ย
โอ้ยมีตัวอะไรด้วย เอ้า ออกหมองเก้าบ่บัดนี้
ฟัง
ค่ะ ไปกันต่อ เอ้า แมม กลับมาที่เดิมนะเนี่ย
เฮ้ยตรงนั้น ตรงนี้ด้วยด้วย
อ่า
มันต้องดูแล้วแหละ
มีบันไดขึ้นนะคะ
ต้องดูทางละนั่นไง โอ้ ใจอยู่นะ เราจะไปตรงบันไดตรงโน้นนะครับ ตรงนี้ก็สวยนะ
โอ้โห ไหนอ่ะ
ไปแล้วหนูเดินไปนู่นละ
อ๋อ ไปที่ล่ะ โอ้โห โอ้โห หาทางออกได้ไหมเนี่ย มาเจอหมีแล้วนะคะหมี อ๋อ สวัสดีค่ะพี่หมี ไปทางไหนต่อทีนี้เอ้า
ไปทางโน้น
คนกลับหมองเก่าที่นี่
ก็ ทางออกมันอยู่ฝั่งนู้นแหละ หรือว่ามันอ้อมวะเพื่อนนะครับ ผจญภัยผจญภัย ทางนั้นไม่สามารถไปได้นะครับเพราะมีอะไรปิดกั้นอยู่ครับ ซึ่งเราจะไปทางนี้แทนครับ วันนี้นกยุง
อ๋อ มาเจอกรงนกยูง อ๋อ ได้ไหม เอ้าคุณไปยัง แม่บอก อะไรพาไปเลยกัน นี่มันทางที่เรามาแล้วนี่
ใช่เราย้อนไป
โอ้ไม่ได้ออกดอกมานี่ มันไม่ใช่ทางเดิน เอ้า คุณพาเดิน ไปกันต่อ ไปถึงทางออกหรือยังคะทุกคน
ครับ อะไรไม่หรอ
เหนื่อยมาก โอ้เรามาเจอ
มา
อะไรนี่หมาเหรอไม่ใช่ หมา
หมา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 
จะออกได้ เจอไป ไปกันต่อ
วิธีหาทางออกจากเขาวงกต
ไปกันต่อ
นี่ไงบันไดสีฟ้า เดินเองไหม
ทางตันค่ะ
เดินเองไหม ในทางนี้
อ่าเรามาสุ่มทางนี้นะคะ จะเจอทางออกไหมคะ
นู่นทางออกอยู่นู่นยังไม่ถึงหรอก เฮ้ยทางนี้สวยอ่ะถ่าย แต่ไม่รู้ว่าทางไหน เดินเองไหม
ทางตันค่ะ
เดินเองไหม ในทางนี้
อ่าเรามาสุ่มทางนี้นะคะ จะเจอทางออกไหมคะ
นู่นทางออกอยู่นู่นยังไม่ถึงหรอก เฮ้ยทางนี้สวยอ่ะถ่าย แต่ไม่รู้ว่าทางไหน
เรามาเจอน้องอะไรเนี่ย
มา
อ้าวเราเจอทางออกแล้วค่ะ
ยัง
นี่ไง ไม่ใช่เหรอ
ไม่
เอาไม่ใช่อีก
ไม่ใช่ ขอยีราฟ
ยีราฟนะคะทางออกจะ
นี่เอากระต่ายกระต่าย
ทางออกจะเป็นยีราฟนะคะ ทางออกเป็นกระต่ายค่ะ มา ลุ้นค่ะ แม่ไม่ใช่มันทางเดิมมัน เอ้า คนพาเดิน อืมเราก็ถึงตรงนี้นะคะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ เฮ้ย อ่าเราถึงที่หมายแล้วนะคะ ตรงนี้จ้า โอเค ไปกันต่อ เหงื่อออกแบบจริงจัง แล้วตรงนี้เราก็ยัง หาทางออกไม่เจอนะคะ จะออกได้ไหม อืม เจอบันไดสีฟ้าแล้วค่ะ คุณแบมจะพาเราออกไปได้ไหมนะคะ ทุกคนเรามาดูกันเลยค่ะฉัน
ไปแล้วไงใกล้ถึงแล้ว
ฉันเหนื่อยมากแล้วนะเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วน่ะ นู่นฝั่งนู้น
โอ้โห ทางออกอยู่ตรงไหน
ฮะ หามันก็ไปนั้น
ไปไหน
พาไปทางนี้ด้วย
เอา ออกไปบอกกัน ความเหงื่อ อืม เรามาเจอศาลานะคะ ทางออกไปกระต่ายค่ะ มา ลุ้นค่ะ
รู้น่ะตัวเองไม่ได้เล่นเองไง
กระต่ายเห็นไหมกระต่าย อันนี้ตัวอะไร มา ไม่ได้ มันตันเนี่ย
อันนี้ทางนี้
กลับค่ะ
โอเคน้องมา เนี่ยกูหลง
คุณแบมบี้
คนไทยไม่โกงถ้าคุณถึงตรงนี้แล้วยังไม่ชำระค่าเข้า
คุณแบม จะพา เราออกไปได้ไหมนะคะ เย้ เย้ เราเจอกระต่ายแล้วค่ะ นี่ค่ะคนพาเราเดินนะคะ คุณแบมบี้ค่ะ
โอ้ย
ทางออกกระต่ายค่ะ
<laughs>
บรรยากาศ บรรยากาศนะคะ